สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวมัธยมพิษณุโลกพิทยาคม <coughs> และเพื่อนๆ เตรียมทหารที่เป็นนักรบ ผมจะอ่านหนังสือเรื่องนี้ครับ ด้วยชีวิตเพื่ออิสรภาพ ซึ่งผู้แต่งเนี่ยนะครับ เป็นพี่ชายแท้ๆของหมวด ผู้หมวดผาดโผนอินทรทัต ผู้หมวดผาดโผนคือ พวกเราชาวเตรียมทหารรู้จักดี เพราะท่านเป็นผู้บังคับหมวดที่ปกครองพวกเราสมัยเป็นนักเรียนเตรียมทหาร แต่เพื่อนมัธยมอาจจะไม่รู้จัก คือผู้หมวดเนี่ย สมัยเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยมีผู้บังคับบัญชาเป็นผู้หมวด ท่านเป็นน้องชายแท้ๆของผู้แต่งในเล่มนี้นะครับ ที่ผู้หมวดเราชื่อผู้หมวดโอ๊ตนะผมได้ขออนุญาตผู้หมวดโอ๊ตว่า ผมจะอ่านหนังสือเล่มนี้ และผมก็พิมพ์ไปแจกที่โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ ไปแจกที่โรงเรียนยังชีพในป่านะครับด้วยชีวิตและอิสรภาพนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายน พ.ศ. 2506 ขณะนั้นข้าพเจ้านี่หมายถึงผู้แต่งนะครับ คือขออนุญาตเอ่ยนามท่านพิสิทธิ์อินทรทัต ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสืออนุสรณ์งานศพของคุณแม่ท่านนะฮะนี่นะครับ ท่านพิสิทธิ์อินทรทัตรูปนี้คือรูปที่ตอนหนีจากค่ายเชลยสำเร็จนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดอยู่ในเรื่องนะครับขออ่านต่อนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงในเดือนกันยายน 2506 ขณะนั้นข้าพเจ้าในนี้หมายถึงผู้แต่งกำลังทำงานอยู่บริษัทแอร์อเมริกาที่เมืองเวียงจันทน์ประเทศลาว ขณะวันที่ 4 กันยา พ.ศ. 2506 เวลาประมาณ 17:30 น.ผู้แต่งเพิ่งลงมาจากเครื่องบิน C-123 หลังจากเสร็จภารกิจประจำวัน ในการส่งสัมภาระทางอากาศทางภาคเหนือของประเทศลาว ผู้แต่งได้นำร่มชูชีพและถุงอุปกรณ์ยังชีพประจำตัวสำหรับผู้ปฏิบัติงานทางอากาศ ไปส่งคืนยังห้องเก็บ หลังจากนั้นจึงเข้าไปห้องควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศ เพื่อเซ็นชื่อรับทราบจำนวนชั่วโมงที่ได้ทำการบินในวันนั้น นอกจากนั้น ทางห้องควบคุมการปฏิบัติการจะแจ้งให้ทราบถึงผลการปฏิบัติในแต่ละวันด้วย เมื่อเซ็นชื่อรับทราบตามระเบียบแล้ว ผู้เขียนจึงเดินไปยังห้องจัดตารางบิน เพื่อตรวจดูว่า ผู้เขียนมีชื่อในตารางบินในวันต่อไปหรือไม่ ในตารางบินนี้จะถูกประกาศให้ทราบทุกวันเวลา 17 นาฬิกา ปรากฏว่า ผู้เขียนมีชื่ออยู่ในตารางบินของวันที่ 5 คือวันรุ่งขึ้นนะครับ เดือนกันยา 2506 ประจำเครื่องบิน C46 หมายเลข B150 นักบินและพนักงานประจำเครื่องมีดังนี้ 1. เชนี เป็นนักบินที่ 1 เฮนริก เป็นนักบินที่ 2 YC โต เป็น Flight Operator พนักงานวิทยุ UN เดอบุย เป็น Air Flight Dispatcher Flight Dispatcher เนี่ยอธิบายเพื่อนที่ไม่ได้เป็นนักบินให้ทราบนิดนึง ก็คือหมายถึงอาชีพเหมือนต้นหนนะครับ ในตามหลักการของ Flight Dispatcher คือเขาต้องมีความรู้เท่ากับนักบิน แต่บังคับเครื่องบินไม่เป็น ทำหน้าที่ส่งแผนการบิน ตรวจสภาพอากาศนะเช็คโหลด เช็คอะไรต่างๆ เหมือน loadmaster และทำหน้าที่เป็นหน้าที่ต้นหนด้วย ผู้เขียนคือพิสิทธิ์อินทรทัศน์ก็เป็น Air Flight Dispatcher ประสิทธิ์พรหมสุวรรณเป็น Air Flight Dispatcher ตานตัน Flight Air Dispatcher Flight Air Dispatcher ในนี้อธิบายนิดหนึ่งครับ ก็เหมือนกับทำหน้าที่เป็นลูกเรือ เช่นนะเครื่องบินไปส่งของไปโยนสัมภาระลงในตรงจุดนะพนักงานทั้งหมดเนี่ยมี 4 คนก็จะทำหน้าที่อย่างนี้นะครับ อ่านต่อนะครับ เครื่องบินเครื่องนี้จะขึ้นจากสนามบินเวียงจันทร์เวลา 6 โมงเช้า บินไปยังสนามบินโซนเขต ภาคใต้ของลาว และจะบินไปกลับระหว่างโซนเขตกับห้วยสาร ซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารของลาวฝ่ายขวา ซึ่งอยู่ติดชายแดนเวียดนามจำนวน 3 เที่ยว เป็นภารกิจส่งสัมภาระทางอากาศ ผู้เขียนกลับบ้านที่พักซึ่งอยู่ห่างจากสนามบินวัดไตเพียงเล็กน้อย หลังอาหารค่ำผู้เขียนก็พักผ่อนเตรียมตัวจะเข้านอน เพราะจะต้องขึ้นบินทำงานในวันรุ่งขึ้นแต่เช้ามืด สิ่งบอกเหตุครั้งแรก แต่ผู้เขียนไม่เคยเชื่อ เวลาประมาณ 21 นาฬิกา ตรานตันชาวเวียดนาม ซึ่งเป็นพนักงาน เป็นเพื่อนผู้ร่วมงานของผู้เขียน ทำงานในบริษัทแอร์อเมริกา และมีชื่อที่จะต้องขึ้นปฏิบัติงานบนเครื่องบินลำเดียวกับผู้เขียนในวันรุ่งขึ้น ได้มาหาผู้เขียนที่พัก แจ้งความประสงค์จะลาออกและจะไม่บินในวันรุ่งขึ้น ผู้เขียนพยายามทัดทาน ไม่ให้เขาลาออกแต่ไม่สำเร็จ ผู้เขียนจึงแนะนำให้เขาไปลาออกกับ มิสเตอร์แฟรงค์แยงกี้ ซึ่งเป็นอเมริกันหัวหน้าแผนกด้วยตัวเอง ในวันที่ 5 คือวันรุ่งขึ้นนะครับ กันยา 2506 ผู้เขียนมายังสนามบินเวลาประมาณ ตี 5:30 ผู้เขียนเห็นเครื่องบิน C-46 หมายเลข B5150 จอดอยู่บนลานจอด หน้าห้องอาหารของบริษัทแอร์อเมริกา ผู้เขียนตรงไปยังห้องร่ม เพื่อเบิกร่มชูชีพประจำตัว ถุงยังชีพ ประจำเครื่อง แล้วจึงนำไปเก็บไว้บนเครื่อง เสร็จแล้วก็เดินไปยังห้องอาหาร เพื่อทานอาหารเช้า และรายงานเรื่องตรานตรัน ให้นักบินทราบ เชนนีนักบินที่หนึ่งได้บอกผู้เขียนให้ไปหาพนักงานที่เตรียม พร้อมมาแทน ผู้เขียนจึงไปที่ห้องเตรียมพร้อมพบประสิทธิ์ธานี อยู่คนเดียว กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ ผู้เขียนถามประสิทธิ์ เขาบอกว่าเขาว่าง เพราะเครื่องที่เขาจะต้องทำงาน งวดนี้ งด ผู้เขียนจึงบอกให้ประสิทธิ์ไปเบิกร่ม และขึ้นทำงานกับผู้เขียน ประสิทธิ์ นะครับประสิทธิ์ ธานี จึงไป เบิกร่มและนำไปไว้บนเครื่องแล้วจึงมา ร่วมรับประทานอาหารเช้านั่งคุยกัน ระหว่างอาหารเช้า นะ ระหว่างที่นั่งคุยกัน พนักงานทุกคนพร้อมบนเครื่องบินขอโทษระหว่าง ทานอาหารเสร็จ ทุกคนก็ไปพร้อมบนเครื่องบิน เชนนีนำสมุดบันทึกการบินมาให้ ผู้เขียนแก้ชื่อพนักงานประจำเครื่อง แก้รายชื่อเสร็จ แล้วได้อ่านคำเตือนท้ายคำสั่งที่แจ้งว่า เที่ยวบินครั้งนี้ห้ามบินต่ำกว่า 8,000 ฟุต เพราะมีปตอ.ของฝ่ายตรงข้ามตามเส้นทาง ผู้เขียนจึงส่งสมุดคืน เชนนีนำไปอ่านและหัวเราะพูดว่า ถ้าเครื่องบินถูกยิง วายซีโตคงรายงานไปทางเวียงจันทร์ลำบาก แล้วเวียงจันทร์คงจะต้อง รายงานซ้ำหลายเที่ยว วายซีโตนี่เป็นพนักงานวิทยุนะครับ เชนีนำไปอ่านและหัวเราะและพูดว่าถ้าเครื่องบินถูกยิง วายซีโตคงรายงานไปทางเวียงจันทน์ลำบาก แล้วเวียงจันทน์ก็คงต้องการรายงานซ้ำหลายๆเที่ยวนะครับ ก็ขอจบคลิปแรกเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ อันนี้ผมจะให้ดูรูป รูปนี้เป็นรูปที่ผู้เขียนได้หนีออกจากค่ายกักกันสำเร็จครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ